สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปเก็บพริกกันค่ะ ต้นมันอยู่หลังครัวบ้านของฉันนี่แหละค่ะ พริกนี้ก็มีประโยชน์นะคะ มีสารอาหารมากมาย ประโยชน์ของมันคือกระตุ้นช่วยให้เราเนี่ยอยากทานอาหาร แล้วก็สลายลิ่มเลือดของเราให้คืนปกติได้ ช่วยขับเสมหะทำให้เรานะหายใจได้คล่อง ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ คือเขาจะไปกระตุ้นร่างกายให้เผาผลาญอาหารไขมันในร่างกายของเรา ช่วยยับยั้งการดูดซึมของน้ำตาล และก็เสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงด้วย ทั้งยังมีวิตามินซีแล้วก็สารเบต้าแคโรทีน ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาของเราได้ด้วย ช่วยกระตุ้นสารอินโดฟิน ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันของเราได้
ค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ที่ได้รู้ประโยชน์ดีๆของพริก เพราะว่าเราก็ทานเป็นเป็นประจำทุกวันแล้ว เราก็รับประทานแต่พอดีแต่พอเหมาะนะคะ อย่ารับประทานมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษด้วย ถ้าเรารับประทานเยอะ อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้นะคะ